สวัสดีครับเว็บไซต์ Klongdancartoys ดอท คอม ครับผมวันนี้เราจะมารีวิวรถมอเตอร์ไซค์ Bmw C สี่ร้อย จี ที มาดูรอบๆกันก่อนนะครับผมนี่คือไฟหน้านะครับ แล้วจะมีไฟตรงนี้ แต่ต้องเปิดปุ่มก่อนถึงจะติดไฟอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย กดตรงนี้ค้างครับ อ่ามาแล้วนี่ เป็นแบบสามล้อนะครับสองมอเตอร์นะครับ แต่เป็นมอเตอร์ขนาดหกโวลต์นะครับแบตหกโวลต์เจ็ดแอมป์ ไฟหน้าและไฟหลังนะฮะมีครบ มีกล่องเก็บของ อ่า เก็บของได้เก๋ๆนะฮะ ถ้าน้องตัวไม่ใหญ่มากก็นั่งได้สองคนเลย ปึ๊บอ่า ตรงนี้จะเป็นสวิตช์สตาร์ทนะครับ เปิดเครื่องอันนี้เป็นคันเร่งนะครับ อันนี้เป็นเกียร์เดินหน้าถอยหลังก็เหยียบปุ๊บก็จะไปเลยนะฮะเล่นมีเพลงในตัวเล่น ยู เอส บี ได้ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับผมอ่าจะประมาณนี้เลย ประมาณนี้ครับผม โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ